สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สปอร์ตโฟกัส นะครับ ประจำวันพุธที่ 23 ธันวาคม 2563 ครับ วันนี้พบกับผมธนากรศรีพิษครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวครับ รอบก่อนรองชนะเลิศครับ เป็นเกมที่ 2 ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเจอกันเองครับ ระหว่าง ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับ เปิดบ้านกูดิสันปาร์คนะครับต้อนรับการเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับจะเริ่มฟาดแข่งกันในเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับ หากย้อน ผลงานในรอบที่ผ่านมานะครับ เราไปดูกันที่เอเวอร์ตันกันก่อนนะครับเอเวอร์ตันนะครับเริ่มต้นเตะในรอบที่2นะครับเอาชนะทางด้านซอลฟอร์ซิตี้3-0ครับและขยับมาในรอบที่3นะครับเอาชนะทางด้านฟิสวูดทาวน์5-2นะครับเข้ารอบ16ทีมมานะครับและเจอกับทางด้านเวสต์แฮมก็ผ่านเวสต์แฮมมาได้นะครับ4-1ครับในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเริ่มเตะในรอบที่3นะครับเอาชนะลูตันทาวน์3-0ครับขยับเข้ามาในรอบ16ทีมสุดท้ายครับเอาชนะไบรตัน3-0ครับ ฟอร์มในลีกของทั้งคู่นะครับเอเวอร์ตันนะครับลงเตะ14นัดนะครับ ชนะ8นะครับเสมอ2แพ้4นะครับขณะที่แมนยูไนเต็ดนะครับแข่ง13ชนะ8เสมอ2แพ้3นะครับทำให้ทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันที่26คะแนนนะครับ แต่ทางเอเวอร์ตันนะครับอยู่อันดับ4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ3นะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีประตูได้เสียที่ดีกว่าเอเวอร์ตันนะครับในส่วนของสถิติในการพบกันทั้งหมดแบบเหย้าเยือนนะครับทั้งหมด181ครั้งครับเอเวอร์ตันชนะ54ครั้งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะ82ครั้งและเสมอกันที่45ครั้งครับในส่วนสภาพความพร้อมของทั้งคู่นะครับ เอเวอร์ตันของกุนซือคาโรอันเชโรตินะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลมาได้นะครับหมาดๆนะครับ2-1ครับทำให้พวกเขานั้นเก็บชัยชนะ3เกมติดในลีกนะครับสำหรับความพร้อมในค่ำคืนวันนี้นะครับไม่มีรายงานของผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจาก3แข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกอยู่นะครับก็ได้แก่ทางด้านฟาเบนเดลลูกาดินและทางด้าน ฟิลิปซีบัมแมงนะครับ เป็น3แข้งที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เท่านั้นนะครับคาดว่าเกมนี้นะครับอันเชลตินะครับจะวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยใช้ทางด้านโดมินิกคอสเวิร์กเรวินนะครับยืนเป็นกองหน้าล่าตะข่ายนะครับและมีทางด้านอเล็กอิมโบวีนะครับกิลฟี่ซิกุสันและริชาร์ดสันนะครับเป็น3ประสานแดนกลางคอยสนับสนุน อยู่ด้านหลังของทางด้านเรวินนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือ โอเรกุนาโซชานะครับเพิ่งเปิดบ้านถล่มทางด้านลีดยูไนเต็ดขาดลอย6-2 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมในค่ำคืนวันนี้นะครับไม่มีรายงานของผู้เล่นที่บาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เว้นเสียจากมาร์กอสโรโฮนะครับฟูลแบ็กชาวอาร์เจนตินนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับคาดว่าเกมนี้นะครับทางด้านโซชาจะจัดทัพในแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีทางด้านอองโตนี่มาซิยัสนะครับยืนเป็นหัวหอกล่าตาข่ายนะครับกับฮวนมาต้าบูโน่ไฟนันเดสกับทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดนะครับจะเป็น3ประสานในเกมรุกคอยสร้างสรรค์ จากแนวหลังให้กับทางด้านกองหน้า ล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ หากจะมองความน่าจะเป็นในเกมนี้นะครับเอเวอร์ตันนะครับในบ้านจัดว่าแข็งแกร่งอย่างยากที่จะล้มนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เพิ่ง มีความมั่นใจและขวัญกำลังใจที่ดีนะครับจากเกม ลีกที่ผ่านมาครับชนะ3นัดรวดนะครับเป็นการเอาชนะเชลซีทางด้านเลสเตอร์นะครับและก็ทางด้านอาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็น3ทีมที่ถือว่าหินในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้เลยครับฉะนั้นการเผชิญหน้ากับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในฉบับของลีกคัพนะครับ ก็น่าจะเป็นศึกที่พวกเขานั้นจะไม่กลัวคู่แข่งแต่อย่างใดนะครับแม้ว่าทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะถล่มทางด้านลีดยูไนเต็ดมา6-2 ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสียประตู2ประตูเป็น2ครั้งติดนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับเสียให้กับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับไล่มา จนชนะได้นะครับ3-2นะครับแต่เชื่อว่างานนี้ครับไม่น่าจะจบใน90นาทีอย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆนะครับเกมนี้นะครับแนะนำให้เชียร์เอฟเวอร์ตันเจ้าบ้านนะครับเบียดชนะได้อย่างแน่นอนครับแต่ต้อง ลากยาวกันถึง120นาทีหน่อยนะครับเกมนี้ในขณะที่อีกคู่นะครับใน เตะในวันเดียวกันนะครับสโต๊คซิตี้นะครับจากแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเปิดสนามเบ็ด365สเตเดียมนะครับรับมือไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับจากพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้นะครับจะเตะในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ มองว่าเกมนี้นะครับสโต๊กนะครับดูมาตรฐานและศักยภาพทีมแล้วนะครับเชื่อว่าคงต้านทาน ความกระหายชัยชนะของสเปอร์ไม่ไหวนะครับแนะนำให้เชียร์ผู้มาเยือนอย่างสเปอร์นะครับบุกเฮได้อย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้ครับขอฝากรายการสปอร์ตโฟกัสเอาไว้ด้วยนะครับทุกวันพุธและวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.